เข้ามาเล่นกับเรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจของเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ตอนต่อมาแล้ว ตอนที่ 19 ของละครไทยพีเรียดโรแมนติกคอมเมดี้นี้จะนำเรื่องราวไปยังจุดสูงสุดที่ขาม เพชรกฤษจะพบกับคุณเอก เจมส์ จิรายุ และนางคำดวง เบลล่า ราณี ที่จะมีการพบกันและเป็นเรื่องหนึ่ง ที่จะทำให้ทุกคนเห็นตัวอย่างที่น่าตื่นตาตื่นใจ ขามที่เป็นผู้มีความรักสูงสุด ต่อนางคำดวงแต่ก็เป็นผู้ที่มีความรักที่ไม่ถูกต้อง จึงตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่จะทำให้นางคำดวงรู้สึกเหมือนกับการขัดสนคนอื่นๆ ด้วยการให้ยาพิษแมงหลับให้นางคำดวงกินซื้อ นางงอเป็นการทำให้นางคำดวงรู้สึกเหมือนกับการขัดสนคนอื่นๆ ที่เป็นผู้มีอำนาจในเมืองขาม จึงตัดสินใจที่จะนำนางคำดวงไปขโมยจากพระอัคคีนีไปแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่าย และนางคำดวงก็ไม่ยอมให้เกิดขึ้นจึงเกิดการพบกันของคุณเอก และนางคำดวง ซึ่งจะนำเรื่องราวไปยังจุดสูงสุดที่จะทำให้ทุกคนตื่นเต้น ตอนที่ 19 ของเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง จะออกอากาศวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่จะทำให้ทุกคนตื่นเต้น และอย่าลืมติดตามชมทุกวันพุธพฤหัสบดีที่ 20:30 น.ทางช่อง 3 https www.sanook.com/movie/